สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีจากภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ มาพักผ่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่พันวานะคะ เราพักที่โรงแรม Pullman นะคะ Pullman พันวา ภูเก็ตรีสอร์ทนะคะ แล้วก็คืออยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่าอยากจะไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็อยากเข้ายิมแล้วก็ได้เล่นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ก็จะแบบแนะนำให้มาที่นี่นะคะ เพราะว่าตอนส่วนมากปกติโรงแรมทั่วไปเขาจะไม่ค่อยแบบเปิดให้คนข้างนอกเข้ามาใช้บริการเนาะเขาก็จะแบบว่าเป็น private ให้กับลูกค้ามากกว่านะคะ แต่ที่นี่นะคะเขาเปิดเด้อเขาเปิดให้แบบว่าคนทั่วไปนะคะ ข้างนอกที่ไม่ใช่ลูกค้าที่พักในโรงแรมนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะทุกคนโดย <laughs> มันแปลกเว้ย1วันนะคะ ถ้าเป็นรายวันนะคะ มายิมเนาะก็จะประมาณวันละ 500 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรายเดือนนะคะ รายเดือนอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะทุกคน รายเดือน 1,000 บาท รายวัน 500 ใครมาใช้รายวันก็บ้าแล้ว สมัครไปเลยค่ะรายเดือนนะคะ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็รายปีนะคะ 5,000 บาท เออ รายปี 5,000 บาทเธอนะคะ แล้วก็มีแบบพรีเมียมนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรีเมียมมันได้อะไรบ้างนะคะ ก็คือ รายปีพรีเมียมนะคะ 10,000 บาท อาจจะแบบว่ามีสิทธิ์ได้อะไรเยอะแยะกว่านั้นนะคะ อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน พอดีเมื่อเช้าเราไปออกกำลังกายมานะคะ ก็เลยเห็น แล้วทีนี้ก็มีไปเมื่อคืนไปนั่งที่บาร์ไงก็มีคนที่เขาเป็นลูกค้ามาเช่าแบบรายปีที่นี่ใช่ไหมเอ้ยรายเดือนที่นี่ใช่ไหมเขาก็บอกว่า เออเนี่ยโรงแรมเธออยู่นะเขาเปิดให้คนข้างนอกอะเข้าไปใช้บริการเล่นฟิตเนสได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็แบบว่าแต่เราไม่แน่ใจนะคะว่าสระว่ายน้ำที่ลูกค้ามาสมัครรายเดือนน่ะสามารถมาใช้สระร่วมกับวิวหน้าหาดเอ๊ยวิวทะเลตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูเนาะมันมี2สระนะคะ ซึ่งโรงแรมเขาใหญ่มากเด้อนะคะเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากออกกำลังกาย แล้วก็แบบว่ามาอาบแดดชิลๆฟรีๆวิวสวยๆถ่ายรูปแบบไม่ต้องจ่ายค่าที่พักไม่ต้องแบบเออฉันจะต้องไปนอนโรงแรมเท่านั้นนะฉันถึงจะแบบว่าไปใช้บริการแบบได้แล้วก็อยากถ่ายรูปวิวสวยๆอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ต้องค่ะมาที่ Pullman นะคะที่นี่นะคะ มาเลยค่ะทุกคนเท่าที่เรารู้นะก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะที่ป่าตองนะคะโรงแรมยอร์กแชร์นะคะอยู่ตรงซอยแสนสบายตรงนั้นเมื่อก่อนเราเคยแบบว่าไปใช้บริการบ่อยมากนะคะ ก็คือสมัครเป็นรายเดือน แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ไป อยู่ดาวอังคารนะคะ ก็ตอนนี้กลับมายังมนุษย์ดาวโลกนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่ อยากจะ มาใช้บริการฟิตเนสนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าที่พักนะคะ มาเลยค่ะแนะนำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ภายในยิมนะคะ ก็ตัดสินใจเอาแล้วกันเนาะยิมไม่ใหญ่นะคะ ทุกคนยิมไม่ใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดแบบเน้นว่ายน้ำถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็มาที่นี่นะคะ ทุกคนใครใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยมาเลยเด้อนะคะสำหรับวันนี้ก็แวะมาทักทายนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ชอบกันเนาะก็ถ้าเกิด อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศการออกกำลังกายหรือว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็แวะมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะแต่ส่วนพวก รีวิวโรงแรมต่างๆที่เราไปพักมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงให้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในการ holiday แล้วมันก็แบบว่า ไม่มีอารมณ์ที่แบบจะตัดคลิปนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวก็จะพยายามเอามาลงให้ดูเนาะหรือไม่ก็ ติดตามได้ที่เพจนะคะ ก็จะเอารูปนะคะ ลงไปก่อนเดี๋ยวคลิปค่อยตามมาเด้อเพราะว่าถ่ายรูปรัวๆๆๆไม่รู้ว่าสวยไม่สวยที่ฉันถ่ายไปก่อนค่ะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ก็แวะมาทักทายนะคะเดี๋ยวฉันจะไปอาบแดดแล้วค่ะ ให้ดูห้องคร่าวๆก่อนนะคะว่า นี่นะคะสระว่ายน้ำหน้าห้องดิฉันนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ประตูห้องเปิดออกมาก็เจอสระว่ายน้ำเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะเขาก็จะมีเตียงนะคะ ให้อาบแดดได้ด้วยนะคะ ตรงนู้นเนาะนะคะ แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้เล่นพวก surfboard พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีให้หมดนะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ